คำเตือน โปรดใช้ดุลพินิจวิจารณญาณในการรับชม เนื้อหาในคลิปเป็นการคำนวณคณิตศาสตร์ทางสถิติ เพื่อใช้เป็นแนวทางและช่วยในการตัดสินใจ สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลที่ถูกกฎหมายเท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมาย สวัสดีครับ สวัสดีสิ้นปีเก่าต้อนรับปีใหม่ครับวันนี้ที่ 31 ธันวาคมครับเมื่อวานนี้ 30 ธันวาคมผลการออกมาแล้วครับ เราเป็นที่โชคดีครับ มีผลการคำนวณเข้าถูกต้องทั้งบนและล่างเลยนะครับ คลิปนี้ก็จะเป็นมาเป็นสรุปให้ฟังนะครับว่ามีส่วนไหนบ้างจะได้ไปคำนวณต่อเนื่องกันในงวดหน้าครับวันที่ 16 มกราคม เรา จะเริ่มจาก ชุดใหญ่ก่อนครับ ผลการออกอะไรนะครับเมื่อวานนี้ 803628 เลขล่างออก 19 นะครับ 803628 เลขล่างออก 19 นะครับต้องมาดูชุดเลขล่างก่อน สลากกินแบ่งรัฐบาลไทยครับ2ตัวล่างเมื่อวานนี้ 30 ธันวาคมเราคำนวณกันเราวิ่ง 1 กับ 4 ครับ ก็เป็นว่าสำเร็จนะครับเลข 4 เลข 1 ครับ เข้าในตำแหน่ง 10 ล่าง นี่ครับชุดนี้ที่อาจารย์ขีดเส้นใต้ไว้ สวยงามเลยครับ เน้นๆเลยนะครับที่อาจารย์ชอบไว้ 1991 ออกมานะครับ จริงๆไม่ว่าจะเป็นโควิด -19 หรืออะไรก็แล้วแต่ แต่ที่แน่ๆนี่ครับเห็นเลขเน้นเราไหมครับ 1991 ตรงนี้ครับ 19 ครับ ก็เข้ามา 2 ตัวล่างตรงๆนี่ครับบินกระทบชนร้อยสูตรนะครับ ก็สำเร็จลุล่วงไปด้วยดีในตำแหน่ง 2 ตัวล่างตรง เดี๋ยวงวดหน้านะครับ 16 มกราเดี๋ยวเราจะทำจะต้นงวดเลยทำเป็นกรอบใหญ่ๆไว้นะครับ ก็เป็นจริงครับตัวเลขอาจจะเยอะแต่ก็ถ้าเข้ามาอย่างนี้มันก็คุ้มนะครับแล้วก็เราเลือกเอา โดยเฉพาะตัวนี้ตัววงตัวเน้นเราก็เข้ามา 19สำหรับ 2 ตัวล่าง ที่เราไปดู 3 ตัวบนกัน 3 ตัวบน กระทบชนร้อยสูตรชุดใหญ่นะครับเราวิ่ง 3 4 ไม่เข้าครับ แต่จุดวินเราเข้านะจุดวินหลักๆเข้าสวยด้วยสิเข้าเรียงกันเลย628ออก62819เนี่ยเข้ามาหมดเลยนะบนล่างเนี่ย62819เพียงแต่ตัวนี้เราไม่เข้านะครับชุดหลังเข้าหมดเลย62819 628นี่ชุดนี้ครับ มันก็จะเป็นตัวสุดท้ายพอดีเลยครับ ตัวกันตัวสุดท้าย2882นี่ครับ2882แต่ถ้ามาใส่กันเราก็จะไล่เรียงกันไปใน35ชุด เพราะฉะนั้นบินกระทบชนร้อยสูตร3ตัวบนเราก็เข้ามานะครับ628 2ตัวล่างคือ2ตัวบนเข้าตัวกันครับ8228ตัวนี้ ก็สำเร็จทั้งบนและล่างนะครับเมื่องวดที่ผ่านมา30 ธันวาคม ก็เป็นของขวัญสิ้นปีเก่าต้อนรับปีใหม่ครับ สำหรับสูตรปีกย่อยนะสูตรเดียวเรามีสูตรไหนเข้ามาบ้างก็ลองมาชมกันดูครับ ที่ได้จะไปคำนวณนะครับ ย้อนหลังไปคำนวณต่อไป ในงวดหน้า หนึ่งในนั้นก็เป็นโค้งสุดท้ายเด่นบนครับนี่ครับเรามี6 3 236 นะครับแหมเช่นใกล้เคียงนะครับ 62819 จะเห็นว่าเลข 6 เข้ามาครับร้อยบน เลข 2 เข้ามา 10 บน เข้ามา 2 ตำแหน่งเลยในตำแหน่ง สูตรเด่นบนนะครับ โอเคครับนี่คือสูตรแรกนะเราใช้สูตรยังไงเราใช้แค่หลักหน่วย 3 ตัวท้ายครั้งที่ 2 ไปบวก 5 1 3 คงที่นี่นะครับ7บวก5เป็น12ได้เลข2 2บวก1ได้เลข3 3บวก3ได้6 2 3 6ออก6 2 8 6เข้าร้อยบน2เข้า10บนสวยงามครับโค้งสุดท้ายเด่นบน อันนี้คือสูตรแรกนะเดี๋ยวเราจะคำนวณต่อเนื่องไป อีกสูตรหนึ่ง เราจะมีอีก2สูตรนะครับ สูตรปักหลักเราก็เข้านะโดยเฉพาะสูตรปักหลักร้อยบนเนี่ยสวยงามเพราะว่ามันเป็นสูตรเก่าเล่าใหม่1ดาวแล้ว7งวดสถิติ เราคำนวณกันได้เลข681ครับ ออกอะไรครับ628 19จะเห็นว่าเลข6ครับทำหน้าที่ดีมากเข้าตำแหน่งร้อยบน ตามที่เราเฟ้นหาร้อยบนถูกไหมครับ เราใช้หลักร้อย3ตัวหน้าครั้งที่1บวกหลักหน่วย3ตัวหน้าครั้งที่2 3บวก8เป็น11เดินหน้าไป5คงที่ครับเป็น16เอาเลข6 6บวก2ได้8 8บวก2เป็น10จริงๆตัวนี้เป็นเลข0นะครับ โอเคครับ ก็เข้าตำแหน่งร้อยบนเพราะเลข6มันเข้านะครับร้อยบนถูกต้องสูตรนี้ปักหลักร้อยบน ติดตามชมคำนวณใหม่คำนวณต่อเนื่องได้ครับในงวดหน้า และอีกสูตรหนึ่งครับที่มาฝากกันในวันนี้ก็คือ10ล่าง10ล่างออก19ครับ19แหมสวยงามนะครับ6 2 8 1 9นี่เข้ามาเลยครับ2ตัวล่างแต่10ล่างนี่เป็นเลข1ครับ ปักหลัก10ล่าง เราใช้แค่หลักหน่วยเราขอโทษครับหลัก10บวกหลักหน่วย3ตัวท้ายครั้งที่2ไปบวก2 2 3คงที่0บวก7เป็น7เดินหน้า2เป็น9ได้เลข9นะ9บวก2เป็น11ได้เลข1 1บวก3ได้4 9 1 4ออกอะไรครับ19 1เข้า10ล่างครับนี่ถูกต้อง3สูตรครับ เรียบร้อยนะครับก็จะมี ทั้งหมด5อย่าง วินกระทบชนร้อยสูตรเข้า3ตัวบน2ตัวล่าง เด่นบนโค้งสุดท้ายนะครับปักหลักร้อยบนแล้วก็ปักหลัก10ล่าง ฝากไปเท่านี้ครับ5สูตรนี้จะเป็นสูตรเก่าเล่าใหม่เดินหน้าต่อเนื่องไป ในงวดหน้าครับ16 มกราคมก็มาเรียนผลงานนะครับในงวดที่ผ่านมาให้ฟังนะครับเป็นยังไงบ้างครับ โอเคนะครับ สรุปแค่นี้นะครับเดี๋ยวจะคำนวณเลี่ยงคำนวณต่อเนื่องไปในวันสองวันนี้แหละครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้สวัสดีครับ
คำเตือน โปรดใช้ดุลพินิจวิจารณญาณในการรับชม เนื้อหาในคลิปเป็นการคำนวณคณิตศาสตร์ทางสถิติ เพื่อใช้เป็นแนวทางและช่วยในการตัดสินใจ สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลที่ถูกกฎหมายเท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมาย